สวัสดีค่ะบัตรนี้เป็นครั้งที่53ตรงกับวันที 1, ่หนึ่งมกราคมสั6พันล,ะละ ข้าพเจ้านางพิชารพมมาศเขาเป็นวาจาสัตยรพุทธมนตถวายเป็นพทุทธประชาธรรมประชา,ชาสุขบัญชาและเป็นอาจารย์เลี้ยงบูชาเด็องค์พระความปฏิเทรวเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิาลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบณญีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานมทนาในการสวดสัตย์ของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาที่จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิเพื่การสวดสัตย์มันต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลยสุอัตตากันชนตัวเทวตาสันธามิลาสันสัตสุนันตุสขคโมกะทังสัทเกามีจารุเปสีลีสิขัาธรเจตเจตาดิเขวิมานีติปะทิศเจคามิตารุนาคาเนแค่เขาถุงหีเตีพุมาเจยตุเทวาชลรธาลวิศมียัขะคัทปานาคาติดทันตาสันติเกยามุนีวะละวจานังสาธุโอมีสุนันตุธรรมสวรรคโลกโรอายมทันตาธรรมสวรรคโลกโรอายมทันตาธรรมสวรรคโลกโรอายมทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะพวะตัวลตัสมารพุทธะนามวัตสะพวะตัวละตสมารสัมพุทธะนโมตัสสะพวะตัวละโตัวสมารสัมพุทธะบทสวดสัจากิริยาคาถานัตถิเมสารลังอัญยังพุทธเมสารลังวะลังเอตินะสัจจะเชนะสุติเมหุตุสัพพทานัตถิเมสารลังอัญยังธรรมมมสารลังวะลังเอตินะสัจจะวัชเชนะสุติเมหุตุสัพพทานัตถิเมสารลังอัญยังสังโฆเมสารลังวะลังเอตินะสัจจะวัชเชนะสุติเมหุตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอานิธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยาสภาปนินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสมพลทุกุมตตมังเอเจนะสะเจวัชนะมโหตุตพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสภาปนินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสมพลทุกุมตตมังเอเจนะสะเจวัชนะมโหตุตพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสภาปนินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสมพลทุกุมตตมังเอเจนะสะเจวัชนะมโหตุตพุปัตถวาบทสดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังในกังสมัยยังพระควาตะเกีสวยหาลติกปิรถุตมิงมหาวเนเหมหาตาพิขุดสังเคนาสตรีปัจจามัตเหหิพิขุสติเตหิตะเพหิวาอรหันเตหิท่าเหิจารกทาโตหิเทวตายิบพุทธญาสันติเบตตาหุติพุวันตังทัานสานายาพิขุสังขัญจาอัตขโคจตุนังจุทาวาจักรยการนางเทวนางเอตัถโคสิอายังโคพระควาตะเกีสวยหาลติกปิรถุตมิงมหาวเนมหาตาพิขุดสังเคนาสตรีปจจามัตเหหิพิขุสติเตหิตะเพหิวา Ar, อรหันติหิทธาสหิจารแลก็ท้าตหิเทวตาเยวพุทธินันิปฏิตตาคณติพวันตังทัศนียะพิขุตังขันจารยานุนาเมยามปียนาพะควาเตนุปัสการะเมยอมาโอปัสกามิตวาพระคัมตัวสันต <t ums> ิเกปัจจกาคาถาปัสยมติอัคตาเทวาสยทินามาพระวาปริสรัญชิตตะพังาสาลยาาสาทตวะังสมิเช เอวะเมวะตุทาวะเสสุเทวตัวตาลหิตาพระคาวตัวปัลละตปาตระหั้งสูโคตาเทวตาพระวันตังพิวาทนเทวายกัมมตังทั้งสูตกัมมตังติตาคุยกาเทวตาพระคาวตัวสันติเกมาคณังกับภาสีมหัสมโยปวันสัมมิเทวกายาธมรคตาอาคตัมภะอิมังธรรมสัญสมยังทักิตายวาปะละเชตตาทัคขติอัตควาปาราเทวตาพระคาวตัวสันติเกมาคณังกับภาสีตัตตาพิโกตัมมาท้าหังสุจิตตังอตุนชุกัมมะกังสุเทลาธิวัณนาตานิฆาเทวายทะเร อัตโอปราเทวตาเพราะว่าตัวันนิเกมากะทังาสีจัตเทวาีรันจัตเทวาไปริคังเนทัคีรังวหัดจามเมชาเตจลติสุทาวิมลาจจคุปตาสุทันตาสุสุนาคาตีอัโปาาเทวตาเพราะขว่าตัันนิเกมาคระัาสีเอกจิพุทธังทนังคตานเตคมีสันเตอภัยยภูมิงปหายาอมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรันติติ อะโกภวพิโกมันติียูพุีนาพิคเวทัสตูรกาเทวตูเทวตาตอนนี้ปฏิตาุติตาทะัขตังนัสานายาพิคุตังันจาเยปิเตพิกเวหิสุสติสามัานังอันโตสัมมาสัมมุทธาเตสัมปีผูนตานังเอิสัปรมาเยวาเทวตาตอนนี้ปฏิตาเฮสุสุอัปีไมหังอตระหิเยปิเตพิคเวพริสันเตนะขตังทานังอันตโตสัมมาสัมมุทธาเตสัมปีผู้อันตานังอิสัปรลมาเยวาเทวตาตอนนี้ปฏิตาพริสันติเสยอัธปีเมหังอิ พิเวทวกยานังนามานีเทศสามีพิกเวทวกยานังนามานีดังโันาถาสันทกมนาสิกิโลทาภพิสามีติอวรมติโคติภูรูเพะว่โตจะสุสุขะขวายจตวรจ สิโลกันมโนกษามียาถภูมาแต่ทัศิตายสิตาชลิขภะลาภีตตาสมัหิตาปุถุสิหาวาจรีนาลมหาสาวิสัมพนโอธาตมนาสาสุทาวิปัตนานาเวลาพิโยปจัตเตยยามณีขปิลวัฒเวจตัวมณีสถทวาสธรเกสเนีเตเทวกายาพิจตเตวิชาณาภิกวโรเตจารปามะกรุงโสโพุทธศาสนางเตัปปาตุลหุยานางมุสานาทัตนาิเกตตมทคุงสาธาถาัสลิงสัตตังอิเกจัสานางอมุณสานามัทธสุปิปิเกตตมคุ ที่สาสภาพุตาหุงนัะจัตพังพิญญายาวาขีตวานาจกุมาโตอมันทีสถาศาวเกตศาสนีละเตวะกายาพิตตาเทวิชานารรมพิฆวเยวหังจิตใิสามีคิลาหินุปุพภะโสสัตตาสหัสาวคัมพุมาสปีรวัตวาอิทิมาตจติมาตนตัวยสัสสิโลพัทมนาพิฆบูพินักสมิติงวันังสัาสหสเฮมวตายณะนาหตนิโนอิทิมาตจติมัตน้าตัวยสตสิโนพัทมนาพิฆบูพินักสมิติงวันัง ตาตาคีราติสายาคนธนโตนิโนะอีทิปโตชุติมัโตเนื้อตเจสัสเชโนพระธาพีกบุงพ่นางสมิติวงนางอเจเตตราสศาสาายาคนธนโตนิโนะอีทิปโตชุติมันโตเนืโตเจสัสเชโนพระธาบพกบุงพนางสมิติวงศนางเวตามิตาปจักศสายาคันธนโตนิโนะอีทิปโตชุติมันโตเนื้อโตเจสัสเชโนพระธาพีกบุงพ่นางสมิติวงศนางคุมพิโราชายค่โกลปวดรนิเวนางพินยวนัง จต่าัดังยาคนังปัญญุปปัสสติคุมิโลราชาไสโกโตบะฆาธมิติงวณังปุริมาจัติสังราชาทัตตระทศปัสสติคณาปนังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตาสาภาวนธรรมนามมผลาอิทธิปโตชิตุปโตนะโตยัสัสเทนวัมนาภิคมูวณังธมิติงวนังทักิีนาจัติสังราชาวินนโหตปัสาสติคุมหานานังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตาสาภาวนธรรมนามมผลา อีกที an, er. ่ประตูชิตนโตนะตัวยศสิโนมัรมนาพิมุนางสมติวานางปชิมาจัติสังราชาวิรปโคปัสสติดานคัังอาิตติมาราชายศเชโซปตปิดาสาพะวันทนามมาพลาอีกที่ประตชติตนโตนะตัวยศิโนมัรมนาพิมุนางสมมติวานางอุตระจัติสังราชากุเวโรตปัสสติยาคันังอาิปติมาราชายศเโซปตปิดาสาพะวันทนามมาพลาอีกที่ประตชดิตนโตนะตัวยศสิโนมัรมนาพีิกมุนางสมมติวานาง ปุริมาทิสังทัตนตลโทท่คินในวนวณุนหกโกปัจชคคิเวน่าวิรูปโคกุเวโลตรังทิสังจตลาโลเตมหาราชาธมันตาจตุโลทิซาท,าทาั้งธรรมนาทั้งสวนในคือเป็น,นปละวัฒเวเตธรรมายาวิโน,นท,าท,าท,าทานนัทชา,า,าควรจาริกาจะทั้มายาคุเตนโหูเตนโห,นห,นหอิภูจะวิภูตโตจะหาจัณโนกามะจัณโทจะคินุคันโทนิคันโทจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวทูตโตจะบาเตลีจ,จิตตเจโนจะคันทโพนโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโคเจวะ ิพหลูสุเยาว์วัชสายเตจันเยจราชาโนคณพพาสาราชุพิบนาพิคมูลนัคสัมปทิงว่านางอัทควนอภิษานาคาเวทราตหาตาจกาขภาษลาตาลาอาคูปยาคาแต่ยาดิพิยามนาทตาลาทา จะ,ะคุณาญาสตินโนเอลาวัณโนมหังนคโสุปาคะสมิติงวะนังเยนะขะลาชชสาสะสันติทิพาทิชาปะกิบสุชาะิคุยหาจารสตวนาปชาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตศานามังอภิยันตธานะขะาชานา,ามสามสิตุป,ปัญโนเข้มมากๆเีพุทโธสันนะหะหิวจาหิอุภาภหายยันตานะคาถุป,ปันนาธรนะมักัสุพุถังจิตาวัชิระหัตเถนาสมุทังสุลาสิตาภาตโลวาสวเสเต นที่บัตยศสัินโนกนานกจามหาพิสมาะตรา,า,าเทวานทานเวกคาสายปัจเจต,ติตุจติจาระหาลโทนะมุจิสาจาตันจารปลีบุตานังแต่เพิเวโรจนะัมฆาท่า,า,านในหิตรวาพระนิงเทลัง ทลิงเสนามันโลหูทัฒนประปาขบงจตุโยธานีพันธเตพผู้นางสัมิติงวูนางอาโปจติวาปัทวีจ่เตโชโยจตถาขบงวรนาวันนาเทวาสโมจจะยะสัสสะสหเมตตากรุณาไกยกาคุเทวายะสติโนตเตถจตายาสพีนะนันตุนิโนอิทิปโตทุติปันโตทโยจัสมาธนวนบุขุนังสัมิติงนางเวนทูจตทวสาลีจ่ามาจิตุเอมันจตัถสุปิเตาเทวาจตัถมาคูปรักิตาสุยัะสุปิเดตาตา นักขัตตอนนี้บุราขิตวาคุณมรทาวราหกาวาโตนาวัตโวเซนโถสโกปาคาปุลินทัตโทัศเตตจัทธาขยาสเวนานตโตนิโนะอย่าที่มาโตเจืุถิมโตนนตัวเจสัตวเจโนบรรทานาพิกกมลนางสัมิงว่านางอัากูหัสภูเทวาชาลาบกิสิขาเิว่าิจกาจโรชาจจอมาผานิพาสินโนวัลุนาสหธรรมจะ จะอจุตาจะนิชกาเตลยะลุจิลาอโคัวคราตวินีติโนตัศิเตทตศทะขยาสเพนนาตตวินีโนอิธิปันโทชุติปันโตนัตโตยัสสติโนวัวนาภิกษุภูมิผู้นังตรมิติผู้นางสรรมานามหาธรรมานุสามนุสสุตมารกิธาปุถุสิกาอโคโคมโนปุถุสิกาอัทธาคูหัรโยเทวายจารุหิตาวสีโนปารักามาหะปารักาคุเทวายัสสติโนทัศิเตทตศทะขยาสเพนนาตตวินิโนอิธิปันโทชุติปันโตนัตโตยัสสติโนวัวนาภิกษุภูมิผู้นังตรมิติผู้นาง ตุกากานุมหะโลนะอคุยคาสาซะสหโอทาตะไคหาปะภุค้าคุเทวาวิจักนาตถามาตาหะรักชามิตกาเจยะสติโนฐานะยังอาคาปัญโชนโยติสาผิวัสติเตเสเตสะตถาคยาสภินานตโตนิโนเห็นที่มันโตจุติมันโตเนืโตจิตสติโนมัทนาพิคมุนังแต่จิงว่านังเขมียาตุติตายามาจัตถกาเจยะสติโนทรพิตการามาเชนทา นามะเสนธาโชตินามาจัสิวานิมานัติโนอาควรอาคูบณีเมตตาทศิเตชะตาคยาสินันนตนิโนอิทิมันโตเจตุมันโตเนาตุจัสสติโนมัทธาบิคมูวินางจงิงว่านาง สถิตเทวนิกายาสพินานตวนิโนนางเวนะคันชงเยจันเยสถิติสาสหพูธาสติบัญชีรังวัคตินาบราตวังเทเคมวัคตานังนาคังจันทรวาสิตาติตังตุพมาปรมตโตเจ้ปุตตาอิทิมโตัวสหัสนางคุมาโลติโสจะโสปะคัสมิติวันังสหัสสาวมาโลกนังมหาัพมาพิตินติอุปปันโนสติมันโตพิสมะกโยยัสสัสโสทศีตถาอิสราอคุปิจิกาวะสวัติโนเตสันจามาจตัวคาฮลิโตปริบาลิโตเจจตะเพพิเตติเทเวเจพามเกเมมาลเสนาพิกามี ศาตราคณะสมาธิอย่างอิทธาคณะัทาพันธะลาคินาพันธะมัทโวสมัาตาปนิวาเลธรรมวุจิเจากรถิงนางอิทธิตธรรมะหเสโนคณะหาเซนาปิสายิย์ปนินาตะละมหัจจารางสัตวานาเพลระวังยถาบุคโกเปโควฐานะยันตตวสวิชโกตถาโซปจุดธวรมะสิงถากุโฑอจยางวะเซจัตตะพังพิญญาวะขตวานาจุกุมารตโตมาจิตถาตวเกศตเนรเตมระเตนาคิตาตชชนาถภิชว เตจ่าตปะมะกระดุมตัรพุทธศาสนางวิตระเคหิปกามืในฐานบรปิชยุงสเพวิสตาตะฆามาพิยติใจยัสติโนมทันติตหาุเตหิตาวัตกาตีชิดมีสุตาตีบทสวดจุลชัยาปกรณ์ นมโมมีพุทธเทชะสาละธนตยธรรมมีกเาเตชะปัสิทธิปัสีเทวานาลายปบาลเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจัจจโตโลกาคัมภีรคขาขาจามุทธาภูตงุงคังคาจัสมพัมมาใัยะปัสสิทธิพระวันโตเทชยยะชยยะทอรณีทอรณี อุทาติอุทาตินาทีนาทีชยะชยะข้าคนละตนลเดใสในไลใสเสนนาเมลุลาชพนนอรชีชยะชยะคำพีละสมพีนาคินทนาคีปีสาจพูตากาลีชยะชยะทุนนิมิตตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธานมุขชาชยะชยะวัดลุนนมุขศาตาชยะชยยะ จำปาที่นาขกุดลขันโทชยะชยะขชะคนน้าตลงสุกลาผู้ชงสีหาพเยักขาทีปาชยะชยะวลุนนาโุขะยาตาชิตาชิตาเสนนาลีปุนะสุดที่นอลดีชยาชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะทอรณีตาเลตทาสุชัยะชยะชยะทอรณีตานติณตทาชยาชยะ มังกราดลัญญาภาวะเคชยะชยะวะลุนไนยะเคชยะชยะรากาเสสสระพุจเตชาชยะชยะพัมเมนทัศนาชยะชยะราชาธีราสสชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปจเจกพุทธสาวัสชยะชยะมหิสุโลหาโลหาลินเทวาชยะชยะพัมมาสุรังโคชยะชยะ นาโควิลุนทโกวิลูปะโคจันที่มาลวิอินโทจะเวนเตโยจักเวโลาวาลุโนปิจะอะคิวายโายจะปาชุนโหกุมาโลทัตตละทะโกอัทาละสามาหาเทวาสิทธิตาปาษาอาทโยอิสิโนสาวกาสภา,าชัยลาโมพวันตุเต ชัยธรรมโมจะสังโฆจะท่าสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยะเตเชนะชัยยโสนทีพะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชโยปีพุทธัศสิริบตโตัวายังมาลัสะ จะปาปิมาโตปาลาชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตา,าพัมม,มะคณาไมหฮสีโนชัยโยเปพุทธศาสสิรมมะสะิมาตัวอยังมาลสะจะปาปิมาโตปาลาชยโยอุโคสยามโพธิมันเท ปัโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามฮหสินโนชัยโยปิพุทธศาสิลิมาตอายังมาราสะจะปปาปิมาตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปัโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามฮหสินโนชัยโยปิพุทธศาสิลิมาตอายังมาราสะจะปปาปิมาตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปัโมทิตา ชัยยะตถาสุปันนคนามหิสิโนชัยโยปิพุทธศาสิลิว่าตัวอยังมาลสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชัยยะตถาสุนคามฮิสิโนชัยโยปิพุทธศาสิลิว่าตัวอยังมาลสัจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตา ชัยยตทาสภามะคะามเฮสิโนสชย,ยันโตโพธิามูเลสกิยานังนั้นทิวัฒโนเอวังตะวังวิชชยโหหิชยสุชยมังคาเลอปาลาจิตตปันลังเกสีเสปะทวิโปคาเลอภิเสเกสาพระพุทธานังอัคัปัตโตปโมทติตุนักขัดตังสุมังคลัง สุปะพาตังสูโทติตังสุขโนส,สุหมโหโตจาสุจิตทัง้งพัมมะจาริสุปทถะขีนังกายกรรมวังวาจากรรมวังปัถะขีนงางปัถะขีนางมนโนกรรมวังปนีทีเตปัถะขีนาง ปัทาะคนานิกาตาวานารพันตาเทปัทากคนเนเตอธาลธาสุกิตาวิลุนหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหตะสหายาสะเพหิยาเจพิตุนันโตโพนโตเยเท,ทาวาอาสมิงธาเนอธิาตาทีคายุกาทาโหนตุตสุกิตาโหนโตสะปัทละคันโต สภาะสตานังละขันตุชินาสาสานังยากาจิปัตธนาเตสังสเพปุเรนตุมโนระทยุตกาเลวาสันตุวาสังวาซาวลาหะกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยาทาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังกิกัารถพยังพระควาทวเทวสารติเชิดรนีอนันทพิเนกัะสารเมตตาโคโพคุมาเตศิพิโควติพัทธเตติเตปิคุโพโตเจตสตสุงพระควาเอัจุโวจัะอุปาทาวาพิโควิตาทัคตานังอนุปาทาวาตัทคตานังติตาวตัทตุธรรมะทิจตตาธรรมะนียะวัตตาตเปนทัคาลานิจเต ตัตฑาคตโตอภิสัมพุปจติภิสมีติอภิสัมพุปจิตวะภิสมีตวาจิคเตเทเสติปัญญาเปติปัฏฐานเปติวารติพาจติตานิกโรติสเพตสังฆาราตุอนิจเติอุปาทาวาภิกขเวตาทัคตานังอุปปาทาวะตัททคตานังติตาวะสาตตุธัมมัทิตตาตานัพทิยาวัตตาสเพตสังฆาราตุคาติตัตฑาคตโตอภิสัมพุปจติอภิสมีติอภิสัมพุปจิตวะภิสมีตวา อจิกติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐานปิติวิวรติพัฒติตานิกโนติตะเพยต่าขาราทุคาสติอุปาทาวาภิคเวนตัถคตานังอนุปาทาวาตัถคตานังทิจาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมที่ยัมตาตะเพธรรมานัตตาติตันตัถาตอภิสมุจติพิสมีติอภิสมุจิตวายพิสมีตวาจิกติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐานปิติวิวรติพัฒติตานิกโนติตะเพยธรรมานัตตาติอิธรมะวจจพะควาตมนาเตปีกคควาโตภาติตังอภินันทุนเต บทสวดพระเทการและตาาถาอติตังนานัว่าขเมยยานัปฏิกันเคานะเขาตังบุคคลไม่ควตามพิถึงสิ่งที่รู้ไปแล้วด้วยอะไรและไม่ปวรประมวถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยื่ทาตี ตามหิดยตังกับบรรดาะานาคตังจะเป็นอดีตก็รับไปแล้วจะเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนาจโยธรรมังตถาตถาอุปัสสติอสังขีรังสังขปังตังวิถามโนพะโลหิเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะนาดีที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่เงงเงียนคดเคี้ยวก็ควรพกควมอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจามาตปาโกชยาพรานางตุเวความเพลินเศรษกิจท่านทำวันนี้ใครจะรู้ความตายเมื่อพรุ่งนี้นายโนสังฆาลันเตนาภาสีในนามบรจุนาเพราะการปฏิเสธต่อบรรจุราชมีเสนามากยังไม่มีสำหรับเรา เอ ALLY วังวิหานีมาตาปิงโหลราแต่บ้านที่ตังตังเวพเทกะลราตัวตันตัวีกะเตมุนีตมุนีผู้สงบยอดความเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขัดทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงเรตีเดียวก็น่าชมประสวดธรรมะสังเวขาปเจ้าเวขนะ สภปสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจแล้วกทำนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วเดาไปไปแล้วหายไปสเปสังขาราทุกครสังขารคือร่างกายจิตใจแล้วลูกทำนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไปทุกข์ทนยากก็เกิดขึ้นล้วแก่เจ็บตายไปสเปชธรรมนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่คยถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยืนยืนท อาวาสังมายาบลิตะพังเราจบควาตายเป็นแท้มรณะปริโยสารนางเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตนนตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทียนน่ยงมระนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาคนที่จะสังเวชอัยยังไกยโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนขันปสัสจากวิญญาณชุนโทอันก็ทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอีว่าประดุลดังว่าทอนไม้และทอนเฟืนนี่รัฐทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อดีจาวัดสังคาราธนงขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอโอปาทวยธะรมิมโนมีความเกิดขึ้นแล้วความต่อไปเป็นธรรมดาอุปาชิตตวานิรนชันตีขันเกิดขึ้นแล้วยอมต่อไปเตสังอุปาสมุทโคความเข้าไปสงบละมัดธนาขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งจะเพจตาวรลตีจะแต่ทั้งหลายทั้งปวกกำลังตายอยู่มะลิงสูจะมะลิสาเลที่ตายแล้วกำลังจะตายตาเทวหังมะลิสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิมีเอตทาสังสยโขความสงสัยทุกความตายนี้ย่อมไม่มีแต่เราเลยบุตรสวดไม่ตายอย่างกิจจิอย่างกิจจิคุอสลังกำมังจะเพหิมติกระตังปุญญโนทัโงหมดทันตุตูนันตุโพโตเยเทวะทะมิงทานเิทิกตาติกายุกาตถาหุนตุตุกิตาหุนตุตุขาพุพุจตโตมาตาปิตาตุตาหุนตุตุขาพุพุจตโตตภิยะติกาตุกิตาหุนตุตุขาพุพุจตโตตภิอยติกาตุกิตาหุนตุตุขาพุพุจตโตตภิปิตาตเพยาคัสตเพปิตาตุกิตาหุ ตเอาจารยที่ยุปัญญายะตุกตาหุนตัวตามุมมัจโตตเพนตาตุกตาหุนตัวตามุมมัจโตตเพเวะสตุกิตาหุนตัวตามุมมัจโตตะเพสมาตินางชพิชันตวสดบูชาหลวปู่ทวดน้มทิสตตคันติมาเยติภะคะวานโามที่สตตคันติมาเยติภะคะวานโมที่สตตคันติมาเยติภะคะวาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวัสนีทุเปฆเลปุทิตฆเลวุตหิ้งที่หิงตาธรรมทานเนีนาผู้วันตัปุชิตตาตนที่กัโอนเตท้าวิหารามัฒเลทีราจักรชานวกาจัพพิขาวะสาราลามิกาทานะปฏิอุปาสกาอุปาสกาขามาจติสานิขมาจิสลาสปานาภูตาถุวิตาผู้วันตุเตชราวุชาเจปิจารถ้าธรรมภาวสังเสธชาตาอัทโวปปะปิกาหนิงยาใิกลางธรรมวรนังปฏิจเตตเพปิทุกขสกนโถตัทั้งขยัง ชาโตุจิลังจะตางธรรมวัฒมลาจะปุคขาทั่งโคขุนตัวธรรมโควะทายาจจตายาจะมเหิลาขตุจตธรรมโมฒะเพปีธรรมะเจริญวิธีสัมปะบุเนยามาธรรมเมติยาปเวทิเตปปัจฉนนาขุนตัวสัพพีปีปานิโนพุทธศาสนาธรรมะทางปเวชันตัวกเรเทวปวัตสตุวติภาวายาตานังจมิทังเนตุเมธะนิงมาตาปิตาจารชังนิจังนขันตุลขันติปุตตการเอวันธรรมินาราชโนปชังนขันตุตัปทาเทวตาโยชนะคาถา ทุกขปตาเดนกคาพิยปตาเดนพยาตกัปตาเจนโสการตัวตะเพปีปานี่นเอตวตาจำฮี้ตปตาพิยาธทานตัวตะเพปะทวานุโมทันตุสัมพัติสิทธิยาทานังทัาตัสัยาทีนังคันตัวธรรทานพนะงพิณตาตัวขันตัเทวตาคตาตุมังคละคาถาโหตัสัพังตุมังคังคันตัวสาวปฏิวตาธัมภพุทธานภาเวนาาตัทีหนตัวนิรันตรังโหตัวสัพังตุมังครงคันตัสาวปฏิวตาสัรมภธรรมานุภาเวนาตัทีหุันตังโนี่สันตรังโหตัวตา สัมพสังขานุภาเวนาตวทีหุนตันี่รันตะลังจะเพียรุาพระรปตาปฏิการนใจยังพลังทันตานาจเตชนาะคมุธมิตประสเพีุาพระรปตาปฏิการนาจยังพลังทันตานาจเตชนาะคมธมิตปโสเพียุาพระรปตาปฏิการนใจยังพลังทันตานาจเตชนาะคมธมิตรปโสจเพีุาพระราปตาปฏิการนะจยังพลังทันตาณาจเตชนาะคมธมิตรปโสจะเพียุาพระรปตาปฏิการนใจยังพลังทันตานาจเตชนาะคมุธมิตรประส จเพพุทธาภระปตาปัจจการจะย่งพลังหันตาจติเชนานะคะมันะมีสปพโสจเพปุทัาภระปตาปัจจการจย่งพลังหันตาณจติเชนานะคะมันจะมีสัโจเพุทธมภระปตาปัจจการจะย่งพลังหันตาจติเชนานะคะมันจะมีสพจเพุทธาภระปตาปัจจการจะยังพลังหันตาณจติเชนานะคะมันะมีสพโซ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพระบรมนันนี้ข้าพเจ้าขอนำเข้าทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีกริฑพระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธเดชสุวรรคารายขอทในสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัมภารสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแข็งวกร่งปลอดภัยจากทุกสกโรคภัยแต่ละทั้งปวงให้มีแหล่งได้แหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาชิกมาชอบธรรมคำว่าไม่มีเรอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาชิตรีติเต้าวันในพระธรรมคำสอนองค์สมเด็จพพระสสััมมมาาุทธเจ้ ดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งของเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นำมวลธนาสันุการในบุญกุศลนี้ปดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเราลงถึงวัตถุมงคลทั้งปวงได้สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธทานุภาพกดิ์สิธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมง,งคลแก่ผู้บครองและผู้ชาทุกประการเทิด